สวัสดีครับ เดี๋ยว วันนี้เรามา สรุป SET50 Index Future กันนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผม โอเค ผมลงอันนี้ก่อน ลงรายละเอียดให้ก่อนนะ วันนี้เป็น Bear Doji นะครับ แล้วก็ตามที่คาดไว้คือเนื่องจาก2วันเนี้ยวันพฤหัสกับวันศุกร์ นะเราพูดไปวันอาทิตย์เนาะ มันเป็น strong แบบเป็น strong leg อะนะครับ ผมเลยคิดว่าน่าจะมีการ trigger sell signal โดยลงไปต่ำกว่า low ของวันนี้ ซึ่งก็จริง นะครับ แล้วก็ มันลงไปถึง low ของวันที่ 7 July พอดีเป๊ะ เป๊ะเลยนะ เท่า tick เลยอะนะแล้วก็ มันเริ่มทำ parabolic wedge bottom เราก็พูดไว้นะครับ แล้วก็วันนี้มันเป็น disappointment ของ bear ที่ short ใต้ low ของ เมื่อวันศุกร์นะ คือ bear ที่เห็นว่าตลาดกำลังลงเนี่ยเขาจะรู้สึก disappointment จากบาร์วันนี้แหละ แม้ว่าวันนี้จะเป็น bear bar นะ เป็น bear doji นะซึ่งดีสำหรับพวก bear แต่มันก็เป็น disappointment ของพวก bear ที่ short ที่ low ของ trading range ด้วย นะครับ ประกอบกับมันถึงระยะ measure move นะครับ มันถึงระยะ measure move ตัวนี้ แล้วก็มันถึงระยะ take profit 1 เท่าของ bear ที่ short ใต้ low ของเมื่อวันที่ 25 Sep นะครับ พอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยองค์ประกอบหลายอย่างทั้ง parabolic wedge ความเป็น climatic behavior ความเป็น sell climax เนี่ย เราคาดว่าเราน่าจะเห็นการ take profit ของ bear นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือเราคิดว่าน่าจะมี rebound ในสัปดาห์นี้นะ ผมคิดว่าน่าจะมี rebound ในสัปดาห์นี้ แต่ว่า ผมก็ยังคิดว่าเหนือ high ของวันนี้ นะครับ เหนือ high ของวันนี้ แล้วก็เหนือ high ของ วันศุกร์นะครับ เราน่าจะมี seller มากกว่า buyer คือผมคิดว่า rebound ขึ้นไปเนี่ย ข้างบนเนี่ยมี seller นะครับ แล้วก็ตลาดอาจจะขึ้นไปทดสอบเส้น EMA ของ Daily Chart อีกครั้งหนึ่งแล้ว fail แล้วก็ลงมาอีก นะครับ แม้ว่าผมจะคิดว่าตลาดจะลงไปที่ทดสอบ low ของวันที่ 29 June เนี่ย แต่ผมก็ไม่คิดว่าตลาดมันจะลงรวดเดียว นะครับ แบบที่ผมพูดไว้ในคลิปเมื่อวันอาทิตย์เนาะ ถ้าใครอยากจะฟังก็ไปฟังดูอีกทีหนึ่ง นะครับ วันนี้ก็ พูดสั้นๆแล้วกันเนาะ ไม่ค่อยมีอะไรมาก ตอนเช้าเนี่ย ผมว่า short นะ ตอนเช้าเนี่ยผมก็ short ผมก็เห็นชุดนี้เป็น rebound นะเมื่อเช้าที่ gap up ขึ้นไปเนี่ย แต่ผมก็ไม่ short ทันทีที่บาร์ที่2นะ ผมก็มา short bar นี้ bar ตอน 10โมง5นาทีนะครับ แล้วก็เราก็ได้ประมาณ 2 เท่าของ risk เนาะ ประมาณ 2 เท่าของ risk ดีนะ ชุดนี้ดี ผมก็ exit ที่ตรงนี้นะครับ ก่อนจะถึงไอ้7 July low นิดนึงนะครับ แล้วก็ชุดนี้ผม buy นะแต่ผมไม่ได้ buy bar นี้นะ คือเวลามันมีแบบนี้ผมมักจะซื้อที่ครึ่งหนึ่งของบาร์ตัวเนี้ย แต่มันไม่ให้ผมอะพอมันมีบาร์นี้ขึ้นมาเสร็จ เวนเข้าไม่ได้ว่ะ คือผมมาเห็นแล้วว่าผมคิดว่าเนี้ยบาร์นี้น่าจะเกิดจากการ take profit ของพวก bear ผมก็เลยต้องมาเข้าที่ High One Doji ซึ่งจริงก็เป็น setup ที่ผมชอบมากนะไอ้ High One buy setup Doji หลังจาก break out แบบนี้นะ เออ เป็น favorite ของผมอันนึงเลยแหละ แล้วก็อันเนี้ยมันก็ take profit ที่ 2 เท่า เห็นไหมที่ 2 เท่า แต่จริงๆอ่ะมันถึง 3 เท่านะ ถ้ารอ นี่ ถ้ารอนี่จะถึงเลยเนี่ย907.3ไอ้เห็นนะจุดอะไรวะไอ้ตัวนี้มันจุดหนึ่ง907.3 ถึงไหม ไม่ถึงนะขาดไปนิดนึงนะแต่ก็คือไปออกที่ another high เนี่ยก็จะได้เพิ่มอีกนิดหน่อย แต่จริงๆก็ในตรงนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ก็เราเล่นสั้นเพราะว่าเราก็เห็นว่ามันยังอยู่ใน bear เราก็ไม่อยากเล่นไกล ซึ่งก็จริงเนาะ sideway หลังจากนั้น sideway เพราะว่ามันเป็น buy climax นะมันก็ sideway แต่มันยังไม่กิน stop ผมนะเนี่ย ช่วงที่มันมาปิดช่วงตลาดช่วงเช้า บ่ายมันก็เลยมี another leg up นะแล้ว leg ที่ขึ้นไปนี่ก็ weak มาก มันก็เลย fail นะก็เลยเป็น wedge นะครับ เป็น wedge แบบเนี้ย เป็น wedge แบบนี้นะตัวนี้ 1 2 3 อย่างนี้เราจะนับ wedge ตรงนี้ก็ได้อะอย่างนี้เหมือนกันนะครับ นับ wedge มันก็ลง แต่ผมคิดว่า wedge เนี้ยยังไม่จบ ผมคิดว่าน่าจะมีอีก leg หนึ่งนะครับ หมายถึงพรุ่งนี้ เพราะว่าชุดนี้มัน take profit ดีอะผมว่าน่าจะมีอัน leg แต่ว่าไอ้ที่ลงมาช่วงบ่ายนี้ก็ โอ้โห ก็ strong อยู่นะ ก็ไม่แน่หรอกเนาะแต่ผมก็ยังคิดว่าถ้าขึ้นไป ผมคิดว่าเหนือ high ของวันนี้กับ high ของเนี่ยวันที่ 29 Sep เนี่ยมันเป็น Big Bear Breakout Bar เนี่ย น่าจะมี seller เนาะอาจจะขึ้นไปถึงเส้นนี้เนี่ย top of นะอาจจะถึงตัวนี้นะครับ ได้เหมือนกัน ไม่แน่ ไม่แน่ maybe maybe not <laughs> นะก็ นะ เราก็อาจจะได้เห็นไม่แน่นะเราอาจจะเห็นมันอาจจะ breakout ก็ได้นะ คือมันอาจจะมี breakout แบบรุนแรงก็ได้ถ้าเกิดมีการ take profit อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ เบรกก็อาจจะขึ้นไปไกล เห็นไหม ขึ้นไปนี่เลย ใช่ปะ แต่ว่าเราก็ลบไปก่อนเพราะว่า มันยังไม่เบรกอ่ะก็อย่างที่บอกมันยังไม่มี breakout เราก็อย่าไปคิดว่ามันจะเบรกนะครับมันก็อาจจะไม่เบรกก็ได้นะครับ ก็ ที่ลงมาก็ใช้ channel คือจริงๆอ่ะผม ก็จะ short bar นี้เนาะแต่ว่าอย่างที่บอกแหละช่วงบ่ายบางทีไม่ค่อยมีสมาธิ ก็เทรด DAX อยู่วันนี้ก็ เทรด DAX ได้นะ วันนี้จริงๆผมได้ตรงนี้ กับตรงนี้นิดนึงผมก็พอแล้วแหละวันนี้จริงๆเราถึงแม้จะไม่ได้ short leg นี้นะแต่มันก็ short ได้ short bar นี้นี่ ก็ออกประมาณสัก2เท่า เนี่ยประมาณนี้นะ ซึ่ง มันลงมาเนี่ยผมก็คิดอยู่แล้วว่าไอ้ใต้ low เนี้ย low ของ yesterday เนี่ยหรือ ไอ้ low ตัวนี้น่าจะมี buyer กลับมานะเพราะว่า leg นี้มัน strong แล้วก็ไอ้พวก breakout trader เนี่ยโดน trap อยู่เนี่ยที่ low เนี้ยกับ low นี้นะเห็นไหมพอลงมาปุ๊บแม่งเด้งเลยเห็นไหม นั่นแหละคือเหตุผลที่ว่า แม้ว่ามันจะลงมา strong ขนาดนี้มันก็ยังมี rebound ก็เพราะว่า พวก bear เนี่ยจะกลัวเนี่ยผมเป็น bear ที่ short เนี่ยผมก็เห็นอย่างเงี้ยผมก็อยากจะ exit ที่ low นี้ หรือไม่ก็ที่ low นี้นี่ตรงนี้เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็พฤติกรรมตลาดมันก็จะเป็นแบบนี้แหละเนาะ นะ โอเคก็ ไม่มีอะไรมากวันนี้มันก็ปิดเหนือ low ของ เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวันศุกร์เนาะ แล้วก็ด้วยความที่ช่วงเช้า 11 โมงเนี่ยมันมีการ take profit จริงจังนะผมว่าอันนี้คือการ take profit จริงจัง ผมเลยคิดว่าน่าจะมีอะไร something เกี่ยวกับการ reverse ขึ้นใหม่ๆ นะครับบางทีผมก็เจอนะผมก็คิดว่าเหนือ Bear Doji เนี่ยจะมี seller ปรากฏแม่ง gap up break ปุ๊บขึ้นไปแล้วมันไปโอ้โหวันพรุ่งนี้มันไปปิดไกลเลยอย่างเงี้ยนะมันเบรกตรงนี้สำเร็จมันก็บางทีมันก็ขึ้นต่อนะ ผมก็เคยเจอมันพอมันเบรกปั๊บเบรกดีปุ๊บเนี่ย โห bear มันก็ตกใจอ่ะใช่ป่ะ แล้วก็พอลงมาอีกทีเนี่ย bear พวกเนี้ยที่ยังไม่ exit เนี่ยเขาก็ exit ที่ high ของวันนี้เลยอย่างเงี้ยมันก็ ตลาดมันก็จะขึ้นต่อขึ้นต่อมันลงมา test high แล้วขึ้นต่อขึ้นต่ออะไรเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยพฤติกรรมก็คือพอฝั่งนึงมันกลัวปุ๊บมันจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็จะตลาดมันก็จะ มี opposite direction คือหมายว่า จากเดิมที่มันลงอยู่ดีมันก็ ขึ้นไปอีกทิศทางหนึ่งมี reversal ขึ้นไปอย่างเงี้ยนั่นคือพฤติกรรมปกตินะใช่ว่าพฤติกรรมปกติเนี่ยการ take profit เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย จริงๆถามจริง มันก็ มี bull ที่ดัก buy ไหมก็อาจจะมีนะ แต่ผมว่าส่วนใหญ่มันเกิดจากพวก bear take profit มากกว่า มันไม่ได้เกิดจาก bull มันดูน่า short มากกว่าเนาะใช่ปะ ตลาดแบบนี้มันดูน่า short ไม่น่าเล่น long ใช่ปะงั้นไอ้บาร์พวกนี้มันจะเกิดจากการ take profit พวก bear ไม่ใช่เกิดจากพวก bull ที่มาซื้อพวก bull ที่มาซื้อนี่คือพวกหน่วยกล้าตายนะครับ เนาะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลองดูกันผมก็เอาสั้นๆเนาะว่า ช่วงพรุ่งนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าผมจะได้ไลฟ์หรือเปล่าก็เดี๋ยวดูกันแล้วกันนะผมช่วง สัปดาห์นี้พอดี ผมก็ยุ่งๆอ่ะเพราะว่า ภรรยาไปทำงานไกลอ่ะเนาะ ก็ต้องดูแลลูกเยอะก็อาจจะไม่มีเวลา ถ้าไม่มีเวลาก็ ตัวใครตัวมันนะครับ <laughs> โอเคเนาะไปที่เข้าใจกัน <laughs> โอเค นะครับโอเคก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ